พื้นที่ปลูกยางพาราของไทยขณะนี้มีมากกว่า 21 ล้านไร่ในกว่า 60 จังหวัดทั่วประเทศ ส่วนเกษตรกรชาวสวนยางมีไม่ต่ำกว่า 6 ล้านคน ประกอบกับยางพาราก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ที่ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศผู้ผลิตยางพารามากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ดังนั้นรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงต้องผลักดันมาตรการต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือชาวสวนยางและเพื่อพัฒนายางทั้งระบบ ซึ่งมาตรการล่าสุดก็คือการระดมความร่วมมือจาก 4 องค์กร ประกอบด้วยการยางแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สวทช โดยศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ MTEC และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร่วมดำเนินการสร้างเครือข่ายนวัตกรรมยางพารา เพื่อส่งเสริมให้เกิดการสร้างนวัตกรรมด้านยางพาราในรูปแบบต่างๆ รวมถึงสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาอาจจะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรม และสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลิตภัณฑ์ยาง ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติ
จะเห็นได้ว่าทำยังไงที่จะทำให้ยางที่เราเป็นวัตถุดิบเนี่ย ส่งออกแล้วมีมูลค่ามากขึ้น ก็ต้องพยายามแปรรูปให้ได้ก่อนทำเป็นของที่มีมูลค่าสูงขึ้น ตรงนี้ที่ทางสภาอุตสาหกรรมเราสนใจมาก ที่อยากจะส่งเสริมทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ถ้าสามารถนำยางมาแปรรูปแล้วส่งออกในรูปที่มันมีมูลค่ามากกว่า หรือไม่จำเป็นต้องส่งออกก็ได้ใช้ในบ้านเมืองของเรา ตัวอย่างเช่น ทาง ยางนำไปทำเรื่องของถนนหนทาง ตอนนี้เราใช้เยอะเลยนะครับ อย่างเนี้ยมันเป็นประโยชน์ทำให้มันอยู่ในประเทศของเราได้ด้วยนะครับ
สำหรับเครือข่ายนวัตกรรมยางพาราจะดำเนินงานภายใต้กรอบระยะเวลา 3 ปี โดยมุ่งหวังจะสร้างการต่อยอดงานวิจัย และการพัฒนาอุตสาหกรรมยางพาราให้เกิดเป็นนวัตกรรม และเพิ่มมูลค่าของสินค้า รวมทั้งผลักดันให้มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากความร่วมมือของทั้ง 4 หน่วยงาน ไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม
จากเดิมเนี่ยเราจะใช้ยางพาราเฉพาะในอุตสาหกรรมเรื่องของ automobile หรืออุตสาหกรรมยางยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อยางไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของ ยานพาหนะทั้งหลายทั้งปวงล้อยางล้อมอเตอร์ไซค์แต่อีกหน่อยเนี่ยมันจะเริ่มพัฒนาไปสู่อุตสาหกรรมภาคอื่นๆ เช่น อุตสาหกรรมการก่อสร้างนะอุตสาหกรรมในเรื่องของอุตสาหกรรมการแพทย์นะฮะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของอุตสาหกรรมในเรื่องของ cosmetic นะครับ
ผู้ว่ากยท.ยังบอกด้วยว่าไทยเตรียมจะขยายตลาดการส่งออกยางพาราไปยังตลาดใหม่ๆ อย่างรัสเซียและอินเดีย เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงจากตลาดส่งออกเดิม ที่ยังประสบปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ ในปี 2558 ที่ผ่านมา ประเทศไทยผลิตยางพาราในประเทศได้ 4,470,000 ตัน เพิ่มขึ้นจากปี 2557 จำนวน 100,000 ตัน และมีปริมาณการใช้ยางพาราในประเทศราว 600,000 ตัน เพิ่มขึ้นจากปี 2557 จำนวน 60,000 ตัน ส่วนมูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์ยางของไทยปี 2558 มีมากถึง 430,000 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นวัตถุดิบ 200,000 ล้านบาท และผลิตภัณฑ์ยาง 230,000 ล้านบาท ซึ่งผลิตภัณฑ์หลักที่ถือว่าเป็น Product Champion ของอุตสาหกรรมยาง คือผลิตภัณฑ์ยางล้อที่มีมูลค่าในการส่งออก 120,000 ล้านบาท คิดเป็น40%ของการส่งออกผลิตภัณฑ์ยางทั้งประเทศ ความร่วมมือของเครือข่ายนวัตกรรมยางพาราในครั้งนี้ จึงถือเป็นฐานสำคัญที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ซึ่งหากประสบผลสำเร็จก็เชื่อว่าจะทำให้ไทยก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของอุตสาหกรรมยางพาราในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างแน่นอน